สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะ สวัสดีแฟนๆนะครับ แล้วก็สวัสดีพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกคนนะครับ วันนี้ก็เริ่มต้นคลิปด้วยอาจจะความห่อเหี่ยวนิดนึงนะครับ กับข่าว ที่วันนี้เป็นประเด็นหลักเป็น Talk of the Town เลยครับ แคสเปอร์ ชไมเคิลครับ นะครับ ข่าวอื่นๆเนี่ยค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่ประเด็นหลักจะมีข่าวเกี่ยวกับแคสเปอร์ ชไมเคิลที่จะลาเลสเตอร์ซิตี้ครับ ปิดฉาก 11 ปีกับสโมสรแห่งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำใจลำบากนะครับ กับข่าวนี้เหมือนกัน แต่ผมก็มีหน้าที่มารายงานข่าวกับทุกท่าน ยังไงก็สวัสดีทุกท่าน แล้วก็ฝากกับการกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด sub นะฮะ แล้วก็เม้นต์มาพูดคุยกันได้ที่เห็นยังไงนะครับ ก็แน่นอนครับ เป็นประเด็นที่เรารู้มาตั้งแต่สักพักแล้วแหละ เมื่อคืนแล้วแหละ นะครับ ว่าชไมเคิลเนี่ย ได้มีการเหมือนกับว่า คือ ตกลงกับนีสนะครับ ว่าอยากที่จะไปร่วมทีมนะครับ และอาจจะปิดฉาก 11 ปีกับสโมสรแห่งนี้นะครับนีสเนี่ยจากรายงานจากฝรั่งเศสอย่างสื่ออย่างเลอกิฟ นะครับเขาบอกว่า นีสเนี่ยต้องการตัวชไมเคิลมากนะครับ นะคือแบบว่า อยากจะเอามาแทนทางด้านของวอลเทอร์เบนิเตสครับที่ขายกับ PSV Eindhoven ไปครับ และนีสเนี่ยเขาตอนแรกเนี่ยเป้าหมายหลักของเขาคือแยนซอมเมอร์ครับของโบรุเซียมุนเช่นกลัดบัคครับ แต่ทีนี้ครับพอนีสพลาดตัวนี้ไปนะครับก็ มาอยากที่จะได้แคสเปอร์ชไมเคิลเพราะมีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ซึ่งชไมเคิลเนี่ยเข้ามาสู่ทีมตั้งแต่ปี 2011 ครับจากลีดส์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ 2011 ครับ และ นะครับสร้าง เทพนิยายมากมายเวลาที่เขาอยู่ที่นี่นะครับเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพขึ้นมานะครับ ในปี 2014 นะฮะ และ อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลต่อมานะครับและ 2015-2016 ครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับและเป็นครั้งแรกของแคสเปอร์ชไมเคิลครับ ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ ไปเล่นยูโรปาลีก 2 ปีติดต่อกันครับ เป็นแชมป์ FA คัพครับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ครับรวมถึงเข้าสู่รอบรองฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จครับชไมเคิลได้ทำ เป็นตำนานที่นี่แน่นอนนะครับแน่นอนว่าเกมที่ชไมเคิลได้ลงนัดที่แล้วก็เจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับได้ลงในครึ่งเวลาแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะเปลี่ยนเอาแดเนียลไอเวอร์เซนลงมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ยคือ อาจจะต้องหาตัวแทนนะครับสำหรับแคสเปอร์ ชไมเคิลนะครับซึ่งเขามีสกู๊ปมาด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะครับเขามีสกู๊ปมาบอกว่าถ้าแคสเปอร์ ชไมเคิลไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ และทำไมชไมเคิลสมควรที่จะลาทีมออกไปนะครับนี่นะครับ เขาบอกว่านะครับแน่นอนนะครับ นีสเนี่ยอยากที่จะได้คือไอ้เจ้านีสเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าชไมเคิลเนี่ยเหลือสัญญาแค่12เดือนสุดท้ายทุกคนหรือปีเดียวนะครับซึ่งไอ้เจ้านีสเนี่ยมันอยากจะรอฟรีครับทุกคน แต่ก็มีรายงานอีกกระแสหนึ่งว่าอาจจะ เลสเตอร์ซิตี้อาจจะขายภายในซัมเมอร์นี้เลย นะครับ ซึ่ง ในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาทุกคนนะครับ ที่เป็นช่วงท้ายซีซั่นที่แดนนี่วอร์ดเนี่ยได้ลงในเกมที่เจอกับ วัตฟอร์ดนะครับเป็นการเดบิวต์ในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ4ปีของแดนนี่วอร์ดเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นการที่ เหมือนกับชไมเคิลเนี่ยไม่ได้ ลงต่อเนื่องกันมายาวนาน149เกมนะครับ แล้วพอ เขาเอาแดนนี่วอร์ดลงในเกมที่เจอวัตฟอร์ดเนี่ยแล้วโรเจอร์ให้สัมภาษณ์ว่า อยากที่จะแบบ เหมือนกับจะลองแบบ ให้ชไมเคิลเนี่ยได้ refresh ทีมนะครับ ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ก็เริ่มตั้งคำถามเริ่มมีกระแสมาตอนนั้นอันนี้สื่อก็บอกนะครับว่าชไมเคิลอาจจะเริ่มที่จะ คิดย้ายหรือเปล่าตั้งแต่เอาแดนนี่วอร์ดลงในเกมนั้น นะครับถึงแม้ว่าโรเจอร์จะออกมาให้สัมภาษณ์ทีหลังครับว่าชไมเคิลยังมีความสุขดีกับเราก็ตาม นะครับ ซึ่ง ตอนนี้จากกระแสครับ ไม่มีวี่แววครับว่า ผู้รักษาประตู เก๋าวัย 35 ปีชาวเดนมาร์กคนนี้ครับจะต่อสัญญา กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ออกไปครับ และในฤดูกาลที่ผ่านมาครับเป็นทีมที่เสียประตูจากลูก set piece เยอะมากๆสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การออกไปของชไมเคิลนะครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อนักเตะในทีมเลสเตอร์ซิตี้โดยรวมเหมือนกันเพราะชไมเคิลเหมือนเป็นตำนานที่นี่ iconic icon ที่นี่ นะครับ ซึ่งการที่ทางด้านของ แคสเปอร์ชไมเคิลออกไปนั้น นะครับมันคงเป็นการ ดีลที่ ค่อนข้างที่จะ น่าใจหายมากๆเลยสำหรับแฟนเลสเตอร์ซิตี้หรือ The Fox นะครับแต่มันก็ไม่แปลกกับการที่แคสเปอร์ชไมเคิลอยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆก่อนที่จะจบ จบ อาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ อีกเบาะแสหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าแคสเปอร์ ชไมเคิลคงไม่ต่อสัญญากับทีมออกไปคือการที่เคยมีข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจผู้รักษาประตูอย่าง โรเบิร์ตซานเชสนะครับ และถ้าชไมเคิลออกไปนั้นนะครับ มันคือสิ่งที่แบรนดอน โรเจอร์ต้องจัดการกับ armband นะครับคือต้องจัดการกับปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ เพราะแน่นอนครับ มีหลายๆคนนะครับที่ เป็น senior ในทีมซึ่ง เขาคาดกันว่าโรเจอร์น่าจะให้จอห์นนี่อีแวนครับเป็นเบอร์หนึ่งในการที่จะเป็นกัปตันทีมคนต่อไป นะครับ แต่ครับ มันไม่ใช่มันอาจจะให้เป็นอีแวนไม่ได้เนื่องจากมันก็มีอีกหลายๆคนที่เป็น senior อย่างเหมือนกันที่เขายกตัวอย่างอย่าง เจมี่วาร์ดี้นะครับมาร์คอัลไบรตันนะครับ ยูริเตเลมันด้วยนะครับเจมแมดิสัน แต่โรเจอร์เขา ได้ให้ คือให้พูดชื่อมาว่าเคียร์แนนดิวบรีฮอลเนี่ย อาจจะเป็น อนาคตกัปตันของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่คิดว่าคงไม่ใช่เวลาเร็วๆนี้ นะครับ และการที่ถ้าชไมเคิลย้ายจริงๆมันจะเป็นเริ่มเป็นโดมิโน สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในการที่ต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งในนี่คือ6รายชื่อครับ นะครับที่ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะเอามาแทนแคสเปอร์ชไมเคิลครับมีใครกันบ้างนะครับทุกคน มีใครกันบ้างนะครับ คนแรกเลยครับโรเบิร์ตซันเชสที่เคยมีข่าว นะครับที่เคยมีข่าวกับ เลสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดช่วงแรกๆนะครับแต่ติดอยู่ตรงที่ว่า ค่าตัวของโรเบิร์ตซันเชสเนี่ย50ล้านปอนด์นะครับ มันเป็นอะไรที่แพงมากๆนะครับ คนต่อมานะครับคนต่อมาคือทางด้านของโอเดนวาคอดิมอสนะครับซึ่งเป็น ผู้รักษาประตูชาวกรีซ นะครับของเบนฟิก้านะครับทุกคน ซึ่งลงเล่นไปทั้งหมด 48 เกมให้กับเบนฟิก้าในทุกรายการนะครับ clean sheet ไป18 clean sheet นะครับวัย 28 ปีซึ่งมีข่าวกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับ คนต่อมานะครับ เดวิดลายานะครับของเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนครับข่าวสื่อรายงานว่า เดวิดลาย่าครับยังไม่ได้ต่อสัญญากับทีมเบรนท์ฟอร์ดออกไปครับนั่นทำให้อาจจะมีโอกาสที่จะไปมาเป็นตัวแทน แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ แบรนเลโน่นะครับแบรนเลโน่นะครับนี่ก็อีกคนนะครับรวมถึง ทางด้านของอาจจะเอาแดนนี่วอร์ดกับไอเวอร์เซนขึ้นมานะครับเป็นตัวจริงอ่ะเดี๋ยวรอดู นะครับ อ่ะแล้วเรามาดูกันข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาก็เกี่ยวพันกับแคสเปอร์ชไมเคิลอีกนะครับ เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย แฟนอาร์เซนอลเนี่ยคือเหมือนกับ นี่ครับ เหมือนกับว่า อาจจะอยากให้แบบว่าดีลเนี้ยมันเกิดขึ้นคืออะไรทุกคน คือถ้าอาร์เซนอลเนี่ยได้เตเลมันใช่ไหมครับทุกคนเขาเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยจะเอาแบรนเลโน่เนี่ยมาแลกแทนทุกคนเพราะเขาไม่ใช้แบรนเลโน่อยู่แล้วถ้าชไมเคิล ออกไปแบรนเลโน่เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มาแทนได้นะครับ ซึ่งนี่เป็นแค่แฟนเลสเตอร์ซิตี้ที่เขาแค่คิดนะครับเนื่องจาก แฟนอาร์เซนอลเนี่ยก็รู้ข่าวเหมือนกันว่า ทางด้านของ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังที่จะเสียแคสเปอร์ชไมเคิลออกไปจากทีมนะครับ นะครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยนะเป็นข่าวเกี่ยวกับ วัยรุ่นจิ้งจอกนะครับวัยรุ่น LCFC เนี่ยนะครับคืออาจจะได้เล่นในฟุตบอลยุโรปของ ชุดเด็กนะครับยูฟ่ายูทลีกนะ สำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะเขาบอกว่า มี 12 ทีมครับในชุดอายุไม่เกิน 21 ปีที่เป็นทีมจากอังกฤษและอีก 12 ทีมที่เป็นต่างชาตินะครับและจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 8 ทีมครับทุกคน นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่ชุดดาวรุ่งจิ้งจอกเนี่ยจะได้สะสมประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าเราถูกจับฉลากอยู่ในกลุ่ม A นะครับทุกคนอยู่กับ Blackburn Rovers นะครับฟูแล่มนะครับวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์นะครับเซลติกฮะปอร์โตบาเลนเซียนะครับบาเลนเซียทีมจากสเปนนะแล้วก็วูฟบวกจากเยอรมัน นะครับนี่คืออีก 7 ทีมร่วมสายของเลสเตอร์ซิตี้ดาวรุ่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า แน่นอนนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ยเข้ารอบเลยนะครับและ เอาอันดับ 1 อันดับ 2 ที่ดีที่สุดนะครับจาก 3 กลุ่มเนี่ยนะฮะก็จะรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ8 ทีมด้วยกันเข้าไปนะครับรอบ 8 ทีมแล้วก็ไปแข่งชิงกันจนถึงรอบชิง นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เขาบอกว่า รายการนี้เนี่ยมันไม่ได้จัดมาตั้งแต่โควิดเนี่ย ไม่ได้จัดมาตั้งแต่ 2019 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทางด้านของ รายการนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้อาจจะต้องใช้สนามซีเกรฟนะครับ สนามซีเกรฟในการเป็นเจ้าบ้านนะครับและเขาบอกว่า รายการนี้เนี่ย ทุกเกมเนี่ยจะเล่นที่อังกฤษครับ All of the game in tournament are take place in England นะครับแต่เรื่องของเวลาการแข่งขันอะไรรอและ สนามรอดูอีกทีครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ ขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด sub ด้วยครับคอมเมนต์มาคุยกันสำหรับวันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ